สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน EP ที่112แล้วนะครับ เราเดินทาง112 EP แล้วพี่ๆวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆเรามีให้พี่ชมทั้งหมด 20 รายการ สวยๆทั้งนั้นนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูอะไรเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับพี่ๆ หรือพี่ๆท่านไหนจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ add เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มรายการที่1ดีกว่าครับ รายการที่1ของเราจะเป็น นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย รายการที่1เหรียญหลวงพ่อจงองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทแบบนี้นะครับ ต่อไปรายการที่2รายการที่2จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนบ้านจานสวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่หมุนบ้านจาน นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้ครับปี2543พวกนี้2543เลย รายการที่2เหรียญหลวงปู่หมุนองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทแบบนี้นะครับรายการที่2ครับองค์นี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่3รายการที่3จะเป็นพระชัยครับตรงนี้ เป็นพระชัยวัดสวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่3พระชัยองค์นี้เอาไปในราคา600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทแบบนี้นะครับรายการที่3ครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่4รายการที่4จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี12ครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี12นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับพระอาจารย์คูณ นี่ครับ วัดบ้านไร่ นี่ครับ ปี12ครับองค์นี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่4เหรียญหลวงพ่อคูณปี12องค์นี้เอาไปในราคา500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทแบบนี้นะครับรายการที่4ครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่5รายการที่5จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นครับตรงนี้ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกครับตรงนี้ปี07ครับตรงนี้ เหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกปี07นี่ครับอาจารย์ฟั่นอาจารย์โล นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ รายการที่5เหรียญฟันรุ่นแรกองค์นี้เอาไปในราคา500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทรายการที่5องค์นี้เหรียญจันฟันรุ่นแรกปี07ครับองค์นี้ ต่อไปรายการที่6รายการที่6จะเป็นเหรียญเสาห้าหลวงปู่หมุนนะตรงนี้ เป็นเหรียญเสาห้าบูชาครูหลวงปู่หมุน นี่ครับเป็นลงยาแดงพวกนี้ หลวงปู่หมุน นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับเสาห้าบูชาครู นี่ครับสวยอย่างนี้เลยนะครับ สวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับรายการที่6ครับตรงนี้เหรียญหลวงปู่หมุนเสาห้าบูชาครูลงยาแดงครับตรงนี้ รายการที่6เหรียญเสาห้าหลวงปู่หมุนตรงนี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทแบบนี้นะครับรายการที่6ครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่7รายการที่7จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาวัดสว่างท่าสีตรงนี้ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อทองมา สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อทองมา นี่ครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับตรงนี้ รายการที่7เหรียญหลวงพ่อทองมาองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทแบบนี้นะครับรายการที่7ครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่8รายการที่8จะเป็นลูกอมหลวงปู่ทิมครับตรงนี้เป็นลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิม นี่ครับลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิม นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่8ลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิมองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทแบบนี้แล้วนะครับรายการที่8ครับตรงนี้ ลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็นม้าเสียบนางครับตรงนี้เป็นม้าเสพนาง นี่ครับเป็นอินม้าเสพนางครับตรงนี้ ครับเป็นอินม้าเสพนางเลย นี่ครับก็เก่าสวยอย่างนี้เลยนะครับอินม้าเสพนาง นี่ครับอินม้าเสพนาง เป็นเลี่ยมเงินแท้พวกนี้เป็นเลี่ยมเงินแท้เลย นี่ครับเลี่ยมเงินแท้ครับพวกนี้ มาอย่างนี้เลย รายการที่9อินม้าเสพนางองค์นี้เอาไปในราคา 1,200 บาท 1,200 บาทเลย 1,200 บาทครับตรงนี้เป็นเลี่ยมเงินแท้ตรงนี้ เป็นเลี่ยมเงินแท้อย่างนี้เลยหนาๆเลยครับตรงนี้ 1,200 บาทครับรายการที่9เลย ต่อไปรายการที่10รายการที่10จะเป็นตะกรุดเงินอาจารย์นองครับตรงนี้ เป็นตะกรุดเงินอาจารย์นองน80ครับตรงนี้ นี่ครับเป็นตะกรุดเงินอาจารย์นอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับตะกรุดเงินอาจารย์นอง รายการที่10ตะกรุดเงินอาจารย์นองน80องค์นี้เอาไปในราคา600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทแบบนี้นะครับ รายการที่10นะตรงนี้ตะกรุดเงินอาจารย์นองน80นะตรงนี้ ต่อไปการ11 11จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเลย นี่ครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่11เหรียญหลวงโต๊ะเหรียญนี้เอาไปในราคา500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทแบบนี้นะครับรายการที่11ครับตรงนี้ นี่ครับ ต่อไปกันที่12 12จะเป็นหลวงพ่อปานขี่เม่นนะตรงนี้ขี่ปลาตรงนี้เป็นพ่อปานขี่ปลา นี่ครับเป็นปลาตรงนี้ นี่ครับพ่อปานขี่ปลาบัวสองชั้นนะตรงนี้ นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับพ่อปาน รายการที่12พระปานองค์นี้เอาไปในราคา500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทรายการที่12ครับองค์นี้พระปาน ต่อไปการที่13 13เป็นปิดตาหลวงพ่อเกษมครับองค์นี้เป็นปิดตาหลวงพ่อเกษมเขมโกจังหวัดลำปางครับองค์นี้ นี่ครับปิดตาหลวงพ่อเกษมเขมโก นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย ปิดตาหลวงพ่อเกษม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย รายการที่13ปิดตาหลวงพ่อเกษมองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทรายการที่13นะครับองค์นี้ปิดตาหลวงพ่อเกษมเขมโก นี่ครับสวยอย่างนี้เลย เราไปกัน14 14จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดครับตรงนี้เป็นเหรียญปิดตาข้าวหลามตัดหลวงปู่ศุขปลุกเสกครับตรงนี้ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย เหรียญปิดตาข้าวหลามตัดหลวงปู่ศุขปลุกเสกครับตรงนี้ นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่14เหรียญพระปิดตาข้าวหลามตัดองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทแบบนี้นะครับรายการที่14ครับตรงนี้ ต่อไปกัน15 15จะเป็นพระล่วงลังปืนนะตรงนี้พระล่วงหลังลังปืน นี่ครับเป็นพระล่วงหลังลังปืน สวยๆเก่านะครับตรงนี้ นี่ครับเก่าอย่างนี้เลย นี่ครับเก่าอย่างนี้เลยนะครับ พระล่วงหลังลังปืน นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่15พระร่วงหลังรางปืนองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทแบบนี้นะครับรายการที่15ตรงนี้ พระร่วงหลังรางปืน ต่อไปการ16จะเป็น งั่งโบราณนะตรงนี้เป็นงั่งโบราณ นี่ครับเป็นงั่งเก่านะตรงนี้ เป็นงั่งเก่าโบราณเลย นี่ครับ เป็นงั่งทรงเครื่องเก่านะตรงนี้นี่ครับทรงเครื่องเก่าอย่างนี้เลย นี่ครับเก่าอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับงั่งทรงเครื่องเก่าครับตรงนี้ รายการที่16งั่งทรงเครื่องเก่าองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทแบบนี้นะครับ รายการ16ครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่17จะเป็นมีดหมอตรงนี้เป็นมีดหมอกิจเก่าครับตรงนี้ เป็นมีดกิจนะตรงนี้เป็นมีดกิจเก่าเลย นี่ครับ เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นไม้นะครับตรงนี้ สวยๆเก่าอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับ <coughs> เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับมีดจิตเก่า รายการ17มีดจิตเก่าเล่มนี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทแบบนี้นะครับ รายการ17ครับตรงนี้เป็นมีดจิตเก่าครับตรงนี้ ต่อไป18 18จะเป็นบวกนักบาทครับตรงนี้เป็นบวกนักบาทสีเขียว เป็นงูกินหางครับตรงนี้บวกนักบาทสีเขียว นี่ครับ เป็นบวกนักบาทสีเขียวครับตรงนี้ นี่ครับบวกนักบาทสีเขียวสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นน่าจะเป็นหินจุนเจียตรงนี้ เป็นหินจุนเจียแกะครับตรงนี้ นี่ครับบวกนักบาทสีเขียวหินจุนเจียแกะ รายการที่18บวกนักบาทหินจุนเจียแกะองค์นี้เอาไปในราคา เอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทแบบนี้นะครับ รายการที่18ครับตรงนี้ ต่อไปครับ19 19จะเป็นง่างตาแดงครับพวกนี้เป็นง่างตาแดงเก่าครับพวกนี้ เป็นง่างตาแดงเลยนี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับง่างตาแดง นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ ง่างตาแดง นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย อุดกิ่งครับตรงนี้อุดตรงนี้อุดกิ่งด้วยครับตรงนี้ มีกิ่งด้วย นี่ครับเสียงดังฟังชัดครับตรงนี้ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย รายการที่19ง่างตาแดงองค์นี้เอาไปในราคา เอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทแบบนี้นะครับ รายการ19ครับตรงนี้ ต่อไปรายการ20 20จะเป็น ลูกกอกแมวครับตรงนี้เป็นลูกกอกแมวเลย นี่ครับลูกกอกแมวอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับลูกกอกแมว นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยรายการ20ครับตรงนี้ลูกกอกแมว ลูกกอกแมวองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทรายการ20ครับตรงนี้ ก็จบไปแล้ว20 รายการที่เอาให้พี่ชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากลงไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ หรือจะ add ไลน์เข้าสอบถามเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ add เข้ามาสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคากันได้นะครับองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับพี่ๆ หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับ สำหรับคทา แหล่งรวมพระบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ